เช็คขั้นตอนสินเชื่อสู้ภัยโควิด ธนาคารออมสิน เปิดให้กู้บนแอป MyMo รอบใหม่วันที่ 6 มิถุนายน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง NR New ยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ หลังจากที่ธนาคารออมสินได้ปล่อยสินเชื่อสู้ภัยโควิด เพื่อเป็นการบรรเทาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปรากฏว่าหลังปล่อยสินเชื่อสู้ภัยโควิด ทางธนาคารออมสินได้ปล่อยให้กู้บนแอป MyMo แล้ว 430,000 ราย ล่าสุดทางธนาคารออมสินได้ทำการขยายสินเชื่อสู้ภัยโควิด เปิดให้กู้บนแอป MyMo รอบใหม่ในวันที่ 6 มิถุนายน กู้สูงสุดได้ไม่เกิน 10,000 บาท ขั้นตอนกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด 1. ลูกค้าจะต้องลงทะเบียนจองสิทธิสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด บนแอป MyMo ก่อน 2. จากนั้นจึงทำการล็อกอินเข้าแอป MyMo เพื่อสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ในวันและเวลาที่ได้รับแจ้ง 3. ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวเท่านั้น จึงจะเห็นเมนูสมัครสินเชื่อ คุณสมบัติของผู้ที่จะขอสินเชื่อ 1. ต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำ เช่น พนักงาน หรือลูกจ้าง หน่วยงานเอกชน ที่มีเงินเดือนประจำ และเมื่อรวมกับอายุผู้กู้ กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องอายุไม่เกิน 60 ปี 2. เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่น ผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้า แม่ค้า หาบเร่ แผงลอย เป็นต้น เมื่อรวมกับอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องอายุไม่เกิน 70 ปี 3. เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 4. เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 5. ต้องไม่เป็นเกษตรกรหรือเป็นผู้ที่มีรายได้จากทางภาครัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ เช่น ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานราชการ ลูกจ้างที่ได้รับเงินเดือน หรือรายได้จากภาครัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ เป็นต้น 6. เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่แน่นอน สามารถติดต่อได้ และมีอีเมลที่สามารถติดต่อได้จริง เพื่อใช้ในการส่งสัญญา หรือเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง 7. ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสิน 8. ปัจจุบันไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ 9. เป็นลูกค้าผู้ใช้บริการแอป MyMo ก่อนวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2564 จำนวนวงเงินให้กู้ 1. รายละไม่เกิน 10,000 บาท 2. ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ สูงสุดไม่เกิน 2 ปี หรือ 24 งวด โดยรวมกับระยะเวลาปลอดชำระหนี้ 6 งวดแรก ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย แต่สามารถกำหนดระยะเวลาปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้ตามความเหมาะสม แต่ทั้งนี้เมื่อรวมระยะเวลาทั้งสิ้นต้องไม่เกิน 3 ปี อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ 1. อัตราดอกเบี้ยเงินกู้คงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือน 2. อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ เท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญา บวกร้อยละ 0.25 ต่อเดือน ของเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระ คิดแบบลดต้นลดดอก 3. เงื่อนไขอื่น ๆ ให้เป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนด 4. อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดก่อนทำรายการ